คนคลิปนี้นะครับสอนวิธีการ นะครับ ในการเข้าไปทำนะครับง่ายสุดคือเข้ามาสแกนที่หน้านี้เลยครับ ได้ คิว อาร์ Code ที่จากสแกนแล้วเรากดเลยนะครับ กดได้เลย นะครับ กดแล้วมันจะเข้าทันทีนะครับมันจะไม่หมุนหมุนนะครับ จะเข้ามาในตัวของ หัวข้อเลยนะครับหัวข้อก็คือร่างกฎกระทรวงกำหนดเพดานค่าจ้างผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เดี๋ยวเราทำไปด้วยกันครับ นะที่บอกทำไปด้วยกันมันก็จะมีแบบ ข้อมูลการรับฟังอ่ะให้เราอ่านนี่แล้วก็ มีร่างกฎหมายนะครับที่เขาทำมาเป็น พี ดี เอฟ นะมีแบบสำรวจนี่นะครับมันจะขึ้นมาว่าระบบการไม่มีนโยบายให้หน่วยงานมารับฟังความเห็นข้อมูลจากผู้รับถามหากหน่วยงานถามเพื่อข้อมูลส่วนตัวท่านมีสิทธิ์จะไม่ตอบนะครับก็คือเป็น พี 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 ดี ซี เอ นะครับเราก็อ่ะต่อไปนี่นะครับคำถามมีไม่ยากนะครับก็การแสดงความเห็นต่อร่างกฎกระทรวงขั้นต่ำ และขั้นสูงนะครับบทแสดงความเห็นดังต่อไปนี้หนึ่งนะครับข้อหนึ่งถ้าเป็นตัวแทนส่วนใดนะครับก็พี่หมอก็เป็น ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับสำหรับคนมาตรา สามสิบสาม ก็จะมีสองแบบนะครับก็คือมีค่าจ้างเกินกับไม่เกินนะครับปัจจุบันค่าจ้างพี่หมอเกินอ่ะกดไปมีนายจ้างมีรัฐบาลแล้วก็มีอื่นๆนะคนมาตราสามสิบเก้าก็เขียนอื่นๆได้นะครับความคิดเห็นอ่ะตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็โดยรวมท่านเห็นด้วยกับร่างกฎกระทรวงกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำและขั้นสูงในการคำนวณสมทุนหรือไม่นะครับ หมอก็ตอบว่าไม่ไม่เห็นด้วยนะครับ ไม่ควรกำหนดนะครับก็ใส่ไปว่าไม่ควรกำหนด ไม่ควรกำหนด นะครับ อ่ะ ไม่ควรกำหนด เขาจะงงไหมว่าทำไมไม่ควรกำหนดอ่ะเราเราอยากตอบแบบนี้อ่ะต่อไปตั้งแต่วันแล้วเขาก็มาถามนะครับมีสามเอ่อขั้นตอนไม่ใช่สามขั้นตอนสามรูปแบบก็คือวันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดธันวานะครับเขาจะตั้งค่าแรงไว้นะครับขั้นต่ำ หนึ่งพันหกร้อย สูงสุดก็คือบวกขึ้นมาจากเดิม สองพันห้าร้อย เห็นด้วยไหมไม่เห็นด้วยนะครับ ควรไม่ควรกำหนดเหมือนกันไม่ควร กำหนด นี่แล้วก็ต่อไป ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าเจ็ดศูนย์ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าเจ็ดสองจำนวนไม่ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทไม่เกิน สองหมื่น บาทก็คือปรับขึ้นมา ห้าพัน บาทเลยไม่เห็นด้วยนะครับความหมายก็คือไม่ควรกำหนดนะครับ ก็จะก็จะอธิบายไปว่าไม่ควรกำหนด นะไม่ควรกำหนดไม่ ควรกำหนด แล้วเดี๋ยวค่อยไปให้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสุดท้ายแล้วข้อห้าเนาะสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามเป็นต้นไป จำนวนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย และไม่เกิน สองหมื่น บาทเห็นด้วยไหมไม่เห็นด้วยนะครับ ก็ไม่ควรกำหนดนะครับ ไม่ ควร กำหนดโอเค ถ้ามีความเห็นต่อร่างกฎหมายฉบับนี้อย่างไรนะครับ ควร เปิด โอกาส ให้ ผู้ ประ กันตน ไม่ว่า จะมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า เลือก ที่จะ ส่ง สมทบ ได้เอง ตาม ชอบ ไม่ ควร กำหนด ตายตัว ไม่ควรกำหนดตายตัว นะอ่ะ เดี๋ยวพี่หมอมาทวนนะ ก็คือพี่หมอก็ตอบนะครับว่าเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่มีค่าจ้างเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เห็นด้วยไหมกับ พระราชบัญญัตินี้นะครับไม่เห็นด้วยไม่ควรกำหนดนะครับแล้วก็ step แรกเพิ่มมา สองพันห้าร้อย ไม่เห็นด้วยไม่ควรกำหนดนะครับ step ที่สามเพิ่มมา ห้าพัน ไม่เห็นด้วยไม่ควรกำหนดนะครับ step สุดท้ายนะครับก็คือเพิ่มมานะครับ แปดพัน ไม่ควรกำหนดแล้วก็บอกว่า นะครับ ควรเปิดโอกาสให้ผู้ประกันตนไม่ว่าจะมาตราสามสิบสามหรือสามสิบเก้านะครับเลือกที่จะส่งสมทบได้เองตามชอบไม่ควรกำหนดตายตัว นะครับอันนี้ก็คือความเห็นพี่หมอนะ ต่อไปนะครับเขาก็คิดว่า I am not a robot นะครับในการทำมันโอเคแคปชั่นนั่นเองนะครับเราก็ส่งความเห็นเลยปื๊ด นี่นะครับ ได้รับความเห็นของคุณแล้วนะครับ แล้วก็จบนะครับเราคัดลอกเอาไว้บ้าง โอเค นะครับเผื่อเอาไปแชร์นะครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ